ไฮโซ over in trend fighting แฟนคลับ fitness ทั้งหมดนี้ดูเหมือนเป็นคำภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย แต่ภาษาอังกฤษจริง ๆ ไม่ได้ใช้คำแบบเดียวกันกับที่พวกเราใช้ค่ะ เราต้องใช้คำว่าอะไร ไปดูกันค่ะ ไฮโซ ดูหรูหรา ดูแพง คนนั้นเขาดูแบบไฮโซมาก ๆ เลย ที่เราคิดว่ามันน่าจะหมายถึง high society to be of high society ก็ถือว่าได้นะคะ แต่คนเขาไม่ค่อยใช้กัน เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำอะไรที่ถูกต้องคำแรกเลยค่ะ คือคำว่า high class high class แปลได้ว่าชนชั้นสูง หรืออาจจะเป็นสิ่งของก็ได้นะคะ ที่มีคุณภาพสูง high class women เปรียบเสมือนแบบดอกฟ้า นี่ high class service high class care การบริการระดับแบบมีคุณภาพใช้พูดถึงสิ่งของหรือ activity หรืออะไรต่างๆ ที่มันมีความมีระดับมีคุณภาพ อีกคำหนึ่งนะคะคือคำว่า classy classy แปลได้ว่าดูดีมีระดับชั้นเยี่ยม ตัวอย่างเช่นเราต้องการชมคนคนหนึ่งใช่ไหม She is elegant and classy เธอดูดีมาก เธอดูแบบสง่างาม เธอดูมีระดับ อีกคำหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมาก ๆ คือคำว่า uptown แปลได้ว่าหรูหรือบุคคลที่แบบชั้นสูงอะไรเงี้ยนะคะ uptown girl uptown man อะไรเงี้ยใช้ได้เหมือนกันค่ะ แน่นอนมีคำว่า high so แล้วก็ต้องมีคำว่า low so นี่พี่เสกหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ที่เราเข้าใจมาว่า เอ๊ะ มันน่าจะหมายถึงคำว่า low society to be of low society พูดได้ไหมก็ได้นะคะ แต่เหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ค่อยใช้พูดกัน เราใช้คำว่าอะไรแทนได้บ้าง มันจะมีคำหนึ่งค่ะที่คล้ายกันแต่ว่าความหมายอาจจะต่างกันไปนิดนึงนะคะ คือคำว่า low class อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่หมายถึงว่าคุณภาพมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือแม้แต่ถ้าพูดถึงคนก็คือฐานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจค่ะที่มีความหมายคล้ายๆกันนะ คือคำว่า cheap cheap แปลว่าถูก ถูกมันก็น่าจะแบบเออดีหรือเปล่า แต่ว่ามันมีอีกความหมายหนึ่งค่ะ ความหมายนั้นก็คือพูดถึงคน oh you're so cheap such a cheap person นะคะ ลักษณะของคนที่แบบดูงกงกอะดูแบบขี้เหนียวไม่ค่อยยอมจ่ายตังค์ มักจะใช้เป็นคำสแลงนะคะ เป็นศัพท์เหมือนวัยรุ่นไม่ทางการ informal มากๆ หูทำไมมันมีแต่คำดูแง่ลบไปหมดเลย เดี๋ยวมาลองดูอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ถ้าคำในไทยก็คือแบบติดดิน down to earth ติดกับดินเลยอะไรเงี้ย She's a celebrity but she's so down to earth เขาเป็นแบบเซเลบเลยนะ แต่ว่าแบบเขาแบบติดดินมากเลยอะทุกวันนี้เขาก็นั่งเจาะส้มตำอะไรอย่างนี้เลยอะอันเนี้ยก็เป็นคำหนึ่งที่ดูบวกขึ้นมานะคะ ใช้กับสถานการณ์ที่เราต้องการแบบชื่นชมว่าคนนี้เขาเป็นคนติดดินคำว่า over แกเวอร์เกินไปหรือเปล่า แหมนี่ก็พูดเวอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคำที่เราใช้กันแบบชินเลยนะ ติดปากเลย แต่ ในภาษาอังกฤษเราจะพูด this is over this is over ไม่ได้แปลว่าอันนี้เวอร์เกินไป this is over แปลว่ามันจบแล้ว อ้าว แล้วจะพูดว่าเธอพูดเวอร์จะพูดว่ายังไงได้บ้าง ใช้คำว่า exaggerate overreact ก็ได้นะคะ overstate ก็ได้ค่ะ exaggerate พูดเกินจริง Don't believe everything he says. He tends to exaggerate a lot. อย่าไปเชื่อมันทุกอย่างนะอุ้ยเนี่ยพูดเกินจริงตลอดอะคำว่า overreact อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นการพูดแล้วเกินจริง แต่เป็นปฏิกิริยาการโต้ตอบกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง สมมุติว่าโมโห จะมีปฏิกิริยาโต้ตอบที่แบบรุนแรงมาก ส่วนใหญ่จะใช้กับอารมณ์ที่แบบโกรธ ไม่พอใจ She often overreacts to criticism. คำสุดท้ายคือคำว่า overstate คล้ายๆกับ exaggerate เลยค่ะ คือพูดเกินจริง แต่อันนี้มันมักจะดูแบบพูดให้เรื่องนี้ดูสำคัญดูแบบมีอะไรมากกว่าความเป็นจริง I may have overstated things, but it's really good. เออเราก็อาจจะมีแบบโปรโมทเวอร์เกินเบอร์บ้าง แต่ว่ามันดีจริง ๆ นะอันเนี้ยคำว่า in trend โอ้โห นายแบบ in trend แต่งตัว in trend มากเลยอะในภาษาอังกฤษไม่ได้ใช้คำแบบนี้ค่ะ in trend เนี่ยเราตั้งใจที่จะพูดว่า อุ้ยมันดูทันสมัย แต่ในภาษาอังกฤษจะใช้เป็นคำอื่นๆ เช่น trendy นะคะ คือดูแบบไปในตามเทรนด์เนาะในเรื่องของความแบบมีแฟชั่นที่แบบเข้าเทรนด์ในช่วงนี้ That's a trendy haircut. โอ้โห ตัดผมมาใหม่ดูแบบเข้ากับช่วงนี้มากเลยอะค่ะ หรือจะพูดไปเลยก็ได้นะคะว่าแบบ fashionable. That's a very fashionable skirt. เป็นกระโปรงที่ดูมีจีบนะคะ ดูมีความแบบไล่สีนู่นนี่นั่นบางทีก็ไม่รู้นะแฟชั่นเป็นยังไงนะคะ หรือเปลี่ยนนิดเดียวค่ะ เปลี่ยนจาก in trend มาเป็น on trend on trend เช่นแบบ on trend party outfit นะคะดูเป็นแบบชุดที่ดูแบบทันสมัยนะคะสำหรับปาร์ตี้ ต่อไปค่ะคำว่า fit fit อุ้ยกางเกงตอนนี้ฟิตมากเลย แต่คำว่า fit ในภาษาอังกฤษนะคะไม่ได้มีความหมายว่าคับแน่นฟิตเนี่ยจริงๆ ใช้ได้หลายสถานการณ์เหมือนกันนะคะ อย่างแรกก็คือมันพอดีใส่แล้วพอดีตัวเลย The shirt fits you perfectly. อุ้ยคือเสื้อตัวนี้มันพอดีตัวไซส์กำลังพอดีกับเธอมาก หรือจะใช้แทนคำว่าแบบมันเหมาะมันดูแล้วเหมาะสม อาจจะไม่ต้องเป็นเสื้อผ้าก็ได้ แต่เป็นหน้าที่เป็นงานก็ได้ เช่น He fits the job requirement. คือเขาอะพอดีกับ job ที่เรากำลังตามหาเลยนะ เราอยากได้คนที่มีความสามารถแบบนี้แบบนี้ เขาก็เหมาะกับงานนี้พอดีเลย หรืออีกคำหนึ่งอันนี้เราก็ใช้กันนะคะ ทับศัพท์ในภาษาไทยเลยโอ้โหฟิตมากเลยฟิตมาก คือมีสุขภาพแข็งแรง มีความพร้อมทางร่างกาย แต่เราจะไม่พูดว่า I fit เพราะว่ามันไม่ใช่ verb นะคะ มันทำหน้าที่เป็น adjective. To be fit, to get fit, to stay fit, to keep fit. I jog every day to stay fit. อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะพูดว่า อุ๊ย มันคับ มันแน่นไปหมดเลย แทนที่จะใช้คำว่า fit ก็เปลี่ยนมาเป็นคำว่า tight. Oh, it's so tight นะคะ The pants are so tight. The skirt is so tight นะคะ ได้เลยค่ะ คำว่า fitness เมื่อกี้เราเรียนคำว่า fit ไปแล้วใช่ไหมคะคำว่า fitness เนี่ยมันก็คือเป็นคำนามของคำว่า fit นะคะแต่คำว่า fitness นะคะแปลว่าความแข็งแรงนะคะเพราะฉะนั้นคำที่จะใช้แทนว่า fitness ได้ก็คือคำว่า gym gym นะคะถ้าจะใช้จริงๆนะคะก็ใช้คำว่า fitness center ถ้าเติม center เข้าไปก็คือเป็นศูนย์ที่ทำให้แบบมีร่างกายพร้อมนะคะก็คือไปฟิตเนสนั่นแหละค่ะคำว่า fighting นี่สู้ๆนะจ๊ะแต่ fighting ไม่ได้เท่ากับสู้ๆแต่ฝรั่งไม่มีคำนี้นะคะทีนี้เราจะพูดยังไงได้บ้างว่าให้เขาแบบสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะ cheer up หรือถ้าเขากำลังไปต่อสู้กับเรื่องที่มันแบบมันหนักอยู่นะเขาต้องใช้ความพยายามอยู่นะ keep fighting หรือถ้าเขากำลังอดทนกับอะไรบางอย่างอยู่ hang in there หรือเอาแบบตรงตัวเลย you can do it และคำที่โอ้โหเนี่ยใช้กันบ่อยมากๆเลยคือคำว่า fan club ถ้าเราจะพูดเลยว่าแบบ I am your fan club นะเขาก็อาจจะงงนิดนึงยังไงนะเพราะว่าคำว่า club เนี่ยมันแปลว่ากลุ่มคนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่า I'm your fan club พูดได้ง่ายๆเลยค่ะตัดคำว่า club ออกไป I'm a fan นะคะ I'm a fan หรือแบบสุดๆเลย I'm your biggest fan และคำว่า fan ไม่เท่ากับแฟนในภาษาไทยนะคะถ้าเป็นแฟนกันนั้นต้องใช้คำว่า boyfriend girlfriend นะคะทุกคนมีคำไหนอีกที่ใช้ทับศัพท์ในภาษาไทยมันใช้ได้แต่พอไปใช้แบบในภาษาอังกฤษจริงๆปุ๊บโอ้โหใช้ผิดทีชีวิตเปลี่ยนมาแชร์กันในคอมเมนต์นะคะ